ทุกคนครับงวดที่แล้วนะครับเลขเด่นของเรานี่ครับผมวงไว้ให้นี่เลยเก้าแปดนะครับผมวงไว้ให้เก้าแปดนะครับนะอ่ะวันที่สิบหกนะครับพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับงวดนี้นะครับผมเด่นที่
รู้แบบนี้สั่งมาทานนานแล้ว กระดูกลั่น ปวดขา ปวดเข่า
ปวดขาปวดเข่าปวดมาสองสามปีนี้นะ
พอนั่งปุ๊บมันปวดปวดมากปวดแบบทรมานอ่ะ
หลานสาวซึ่งเป็นพยาบาลเอาไวต้าแคลมาให้น้าแก้วชิมค่ะ มันสดชื่นเดินได้คล่องขึ้น
เจอแล้วตัวช่วยที่ทำให้กลับมาทำงานได้ ตอนนี้กลับมาทำไร่ทำนาได้สบายๆ ยืนนานๆได้เหมือนเดิม รักษามานานก็ไม่หาย แต่พอได้มารู้จักไวต้าแคลกินทุกวันตามคำแนะนำ แค่เดือนแรกก็รู้สึกเลยว่าเสียงกรอบแกรบที่เคยมีมันลดลง ไม่มีเสียงกระดูกดังอีกต่อไป และอาการปวดเข่าก็ดีขึ้น ลูกค้าไวต้าแคลที่เปิดใจแล้ว ตอนนี้สามารถอุ้มหลาน ยืนรดน้ำต้นไม้ ทำงานได้ทั้งวัน ไม่ปวดขา ไม่ปวดข้อเหมือนเมื่อก่อนแล้ว สุขภาพดีขึ้น รู้สึกว่าแข็งแรงกว่าอายุ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูก แนะนำเลยไวต้าแคล ตัวนี้กินแล้วเห็นผลจริง ชีวิตดีขึ้นเยอะ สั่งเลยจัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทาง
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับนะวันนี้ทุกคนนะครับไม่ได้ไปลอยกระทงหรอหรือว่ารอฟังไลฟ์ผมก่อนครับเมื่อคืนฝันเห็นพระอีกแล้วเออฝันเห็นพระอีกแล้วเมื่อคืนนี้นะครับแล้วเวลาผมฝันทุกคนครับผมจะฝันเกี่ยวกับวันพระเนี่ยทุกครั้งเลยครั้งที่แล้วผมก็ฝันเห็นพระผมก็บอกว่างวดนี้มีเจ็ดมีแปดจำได้ไหมครับจำได้ไหมงวดนี้มีเจ็ดมีแปดก็มาทั้งสองตัวเลยส่วนมากเวลาผมนะเวลาฝันนะครับทุกคนฝันดีเฉพาะวันพระเออวันพระเนี่ยฝันดีมากแต่วันนี้เมื่อคืนนี้ฝันฝันว่าโทรศัพท์มันหล่นลงไปหล่นลงไปแบบในโคลนน่ะจำได้เลยสีนี้เครื่องนี้เป๊ะๆเออหรือจะออกหนึ่งเจ็ด ไอโฟน สิบเจ็ดไง <laughs> อ่าไปเลอะเทอะแล้วนะครับอ่าทุกคนครับกดแชร์ให้หน่อยนะครับขอสักห้าร้อยคนก็พอแล้วเราจะได้บอกเลขเด่นกันนะครับงวดที่แล้วเราเด่นที่ห้ากับเก้าใช่ไหมครับแล้ววงไว้ให้ที่เก้าแปดนะครับมาเก้าแปดตรงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนนะครับอย่าดราม่าแล้วอย่าด่าผมดราม่าและด่าผมเรื่องอะไรรู้ไหมในค่าเก้าแปดก็พี่ไม่ดูคนที่ดูไลฟ์สดในวันนี้คุณจะเห็นเลขเด่นแล้วจะเห็นตอนที่ผมวงให้จริงไม่จริงครั้งที่แล้วผมวงไว้ให้เลขเก้าเนี่ยแค่สามหางสี่หางเองนะเออแค่สามหางสี่หางเองนะทุกคนครับมีเก้าแปด เก้า เก้า เก้าใช่ไหมครับเออบางคนนี่แบบมาด่าผมว่าแบบมาด่าผมว่าไม่เห็นมีเก้าแปดเลยครับก็พี่ไม่ได้ดูไลฟ์สดอ่ะพี่ไม่ฟังผมอ่ะผมฝันว่าคนจีนนะเอาหยกมาให้ ผมก็บอกไปแล้วผมฝันเห็นพระฝันว่าขึ้นเขาเออผมก็บอกสมาชิกว่าเอองวดนี้จะมีเจ็ดเลขแปดเลขเก้านะมันก็มาทั้งเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้าแค่นั้นเอง แต่ความว่าเด่นสุดอะทุกคนครับงวดนี้ไม่เข้าเข้าแต่เลขเด่นเลขวิ่งนะครับแล้วก็อะไรอะความฝันฝ่ามืออะไรอย่างเงี้ยตัวไหนบอกว่าเข้าผมเข้าทุกคนครับตัวไหนแบบว่าหลุดผมไม่มาแถอยู่แล้วทุกคนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเราพูดกันอย่างจริงจังเราพูดกันอย่างจริงใจทุกคนครับเราไม่แบบเอาเลขนู่นนี่นั่นนะครับมาให้สมาชิกนะครับอ่ะโอเคทุกคนครับงวดที่แล้วนะครับเลขเด่นของเรานี่ครับผมวงไว้ให้นี่เลยเก้าแปดนะครับผมวงไว้ให้เก้าแปดนะครับนะมาเก้าแปดตรงๆแล้วเก้าเนี่ยผมวงไว้ให้แค่สามหางนะก่อนที่แบบพระพันปีนะครับก่อนนู่นนี่นั่นนะเก้าผมวงไว้ให้แค่สามหางอะดูดิเก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้ามาเก้าแปดสุดยอดบางคนนะได้เลขเด่นจากผมตรงนี้นะนะครับบางคนได้ได้ได้เก้าแปดอ่ะจากการทุกคนใช่ไหมว่าผมวงให้สมาชิกเนี่ยมา สามสี่ งวดแล้วทุกคนครับนะครับนะงวดนี้ผมจะวงให้หน้าไลฟ์สดเลยแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่รีรอแล้วก็จะไม่รอรีนะครับเราจะไม่รีรอแล้วเราก็จะไม่รอรีวันนี้เราจะวงให้เลยนะครับแล้วก็เห็นไหมทุกคนครับผมว่าถ้าสมาชิกตามไลฟ์สดผมนะครับหรือว่าติดตามนอกห้องเนี่ยสมาชิกจะดูนู่นนี่นั่นเลขเราเข้าหมดนะครับนี่อ่ะเห็นไหมครับเลขความฝันผมผมฝันเห็นคนเก่าบ้านเก่านะครับแล้วก็เขียนให้เจ็ดแปดเออนี่แล้วก็บอกว่าเจ็ดมาแน่นอนนะครับทุกคนครับฝันว่าเจ็ดเป็นข้าวหลามตัดให้เจ็ดเก้าเจ็ดหวยออกโอ้ยพลาดแปดเก้าแปดนะครับทุกคนครับพลาดไปแต้มเดียวนะสามตัวนะครับให้เจ็ดแปดเก้านะครับให้เจ็ดแปดเก้านะครับมาแปดเก้านะครับเลขเราก็เข้านะครับเลขฝ่ามือนะครับถ้าดูดีๆนี่ก็แปดเจ็ดเลยเหมือนกันนะเนี่ย อ่าใช่ไหมถ้าดูดีๆนะเลขฝ่ามือเนี่ยแปดเจ็ดเลยนะเนี่ยอ่ะทุกคนเออจะว่าไปนะเนี่ยอ่ะเลขฝ่ามือเนี่ยเนี่ยจะว่าไปเลขฝ่ามือนี่แปดเจ็ดเลยนะปิงปองไอ้ไข่นะครับปิงปองไอ้ไข่นะครับก็ให้เจ็ดแปดครับอ่ะทุกคนครับส่วนงวดนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูสินะอ่ะวันที่สิบหกนะครับวันที่สิบหกนะครับพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมให้สี่ห้าหกเออผมให้ห้าหกไปนะครับบอกว่าโทรศัพท์หล่นงวดนี้นะครับผมเด่นที่หกกับเจ็ดครับงวดนี้ผมเด่นที่หกกับเจ็ดครับใครชอบหกพิมพ์หกใครชอบเจ็ดพิมพ์เจ็ดครับใครชอบหกพิมพ์หกนะครับใครชอบเจ็ดพิมพ์เจ็ดครับบอกเลยว่าหกกับเจ็ดมาให้เห็นหนึ่งตัวแต้ๆเลยเจ้านะครับอ่ะ โอเคตัวแรกครับหกศูนย์ครับหกศูนย์สวยครับหกศูนย์สวยครับหกศูนย์สวยทุกคนครับงวดนี้นะครับหกศูนย์ต่อไปครับหกหนึ่ง หกหนึ่งไม่น่าจะมาถ้ามาหกสองนะครับถ้ามานะมาหกสองครับอ่ะต่อไปครับ หกสามครับหกสาม หกสามสวยนะหกสามสวยตอนนี้ทุกคนใช่ไหมคนที่มาดูวันนี้เหมือนงวดที่แล้วอะถูกเก้าแปดกันเยอะเลยเพราะว่าผมวงให้แต่บางคนก็โอเคไม่ถูกเพราะว่าอะไรเลขเยอะจัด ก็เข้าใจแหละเนาะนะครับ หกสี่ครับหกสี่นะครับอุ้ยหกสี่จะมาอีกหรือเปล่าเนี่ย ช่วงนี้เลขมันบุญมากเลยเนาะทุกคนครับแปดเจ็ดนี่ออกสามรอบแล้วแปดเจ็ดออกสามรอบแล้วครับนะครับ หกห้าครับหกห้าตัวนี้น่าโฟกัสนิดนึงทุกคนครับผมมาเมื่อคืนฝันว่าโทรศัพท์ผมอะนะครับตกลงน้ำเออเป็น iPhone สิบเจ็ด เออหรือว่าจะมาหนึ่งเจ็ดวะเนี่ยคือจำได้เลยเครื่องนี้ทุกคนครับจำได้เลยเครื่องนี้ครับ นี่จำได้เลยเครื่องนี้หรือว่าจะมาหนึ่งเจ็ดฝันว่า iPhone เครื่องนี้ตกลงน้ำคือที่วัดหรืออะไรสักที่หนึ่งนั่นแหละนะครับ ต่อไปครับหกหก หกหกครับนะครับอ่ะหกเจ็ดครับหกเจ็ดตัวนี้ซื้อได้ครับทุกคนจริงเลิกให้หวยดีกว่าอาจารย์ไปขายของดีกว่าไม่ต้องโดนด่า <laughs> ไม่ได้หรอกให้สมาชิกรวยๆกันดีกว่านะครับทุกคนนะครับให้สมาชิกรวยๆนะให้สมาชิกรวยๆเฮงๆปังๆกันนะนะครับเข้าบ้างหลุดบ้างก็อย่าด่าผมนะหกแปดสวยเนี่ยต่อไปครับหกเก้าไม่น่าจะมาแล้วอ่ะเดี๋ยวจะต่อไปครับเจ็ดศูนย์ครับเจ็ดศูนย์สวย เจ็ดศูนย์สวยเจ็ดศูนย์สวยทุกคนครับแล้วก็เจ็ดหนึ่ง นะครับเจ็ดหนึ่งนะครับผมฝันว่า iPhone สิบเจ็ด ตกนะครับตกนะครับอาจจะมาหนึ่งเจ็ดก็ได้นะงวดเนี้ยเจ็ดหนึ่งสวยครับเจ็ดสองสวยเจ็ดสองสวยนะครับเจ็ดสองสวยแต่เจ็ดหนึ่งอ่ะอย่าลืมซื้อนะเพราะว่าผมฝันว่า iPhone สิบเจ็ดอ่ะตกลงน้ำอืมโอเค เจ็ดสอง เจ็ดสามสวยนะครับ นะแล้วก็เจ็ดสี่ครับแต่จะรีบวงให้แล้วอืม ต่อไปครับเจ็ดห้าครับเจ็ดห้าจะมางวดนี้ไหมนะเจ็ดห้าเนี่ย นะครับ เจ็ดสี่เจ็ดหกครับเจ็ดหกสวยนะครับแล้วก็เจ็ดเจ็ดระวังเบิ้ล อยากกินกาแฟอีกจังกาแฟไม่ได้ทำแล้วพี่กาแฟไม่ได้ทำแล้วเจ็ดแปดไม่น่าจะมาอีกแล้วมั้งทุกคนครับอ่ะเจ็ดเก้าน่าสนใจอ่ะเดี๋ยววงให้เลยมากดแชร์ให้หนึ่งแชร์เร็วๆตัวแรก มา หกสาม หกสามนะครับเจ็ดสามครับอันเนี้ยทุกคนเชื่อไหมว่าการที่ผมวงเนี่ยผมไม่มีสูตรอะไรเลยนะผมใช้ความรู้สึกจริงๆงวดที่แล้วที่ผมวงเก้าแปดไว้ให้สมาชิกอะ แล้ววงเข้ามาติดต่อหลายงวดอะก็ใช้ความรู้สึกหมดเลยครับ ครั้งแรกเนี่ยความรู้สึกจะแม่นเจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งซื้อติดไว้นะทุกคนครับผมฝันว่า iPhone สิบเจ็ด ผมตกลง ตรงโคลนนะครับเละตั้มเป๊ะเลยแล้วผมก็จับขึ้นมาด้วย ผมจับขึ้นมาด้วยทุกคนครับจับมาเสร็จปุ๊บ นะครับจับมาเสร็จปุ๊บรู้ป่ะหรือปะเละตั้มเป๊ะแล้ว iPhone ไม่เป็นอะไรจริงๆนะครับเออหรือว่าจะมาเจ็ดห้าอ่ะติดเจ็ดห้าก่อน นะครับเจ็ดห้า เจ็ดสองนะครับจิบจับมือครั้งที่แล้วผมก็ฝันอุจจาระเต็มมือผมว่างวดเนี้ยผมมีโชคแล้วสังเกตดูว่าเวลาผมฝันน่ะผมจะฝันในช่วงวันพระอืมผมจะฝันในช่วงวันพระนะครับหกศูนย์ หกสอง นะครับ แล้วก็หกเจ็ด อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หกห้าเนี่ยอยากซื้อมากเลยนะทุกคนใช่ไหมหกห้าเนี่ยอยากวงให้มากเลย เพราะว่าเลขท้าย โทรศัพท์ผมอะนะครับ เลขท้ายโทรศัพท์ผมอะ ลงท้ายอะสี่ห้าหกผมมาอยากวงห้าหกให้มากเลย จริงๆแต่ผมฝันว่า ไอโฟน สิบเจ็ด ผมอะ คือถ้าสมมติถ้าในความฝันนะมันตกลงไปนี่ตกลงไปจำได้ทุกคนครับสีนี้เลยตกลงไปจำไม่ได้ว่าไปที่นู่นตกลงไปเสร็จปุ๊บ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าผมมีโชคยังไงรู้ปะ อะไรที่ผมจับอะไรที่มันเละๆอ่ะผมจะมีโชคครั้งที่แล้วผมก็จับอุจจาระที่เละตั้มเป๊ะเลยจำได้ไหม หวยออกหกหนึ่งตรงๆครั้งนี้ผมก็คิดว่าผมมีโชคเพราะว่าผมฝันว่าผมมาจับขี้โคลน เนี่ยเอาโทรศัพท์อย่างนี้อยู่กับพื้นอย่างนี้ใช่ไหมผมจับขี้โคลนอุ้ยเละตั้มเมอะหมดนี่เละตั้มเป๊ะ นะครับเละตั้มเป๊ะเลยนะครับก็ อืมกลัวออกเจ็ดเก้าเหมือนกันนะ เจ็ดเก้าเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบติด ติดนี้ไว้ให้หน่อยนะ ติดหกห้าไว้ให้ด้วยนะติดไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือ นะครับเป็นเลขโทรศัพท์มือถือครับ นะครับอ่ะประมาณนี้อันนี้ติดไว้ถ้าพรุ่งนี้มีเวลานะทุกคนพรุ่งนี้จะมาเล่าความฝันให้ละเอียดทุกคนครับจะเขียนภาพให้ด้วยเอาไหม เขาบอกว่าครั้งที่แล้วผมก็เขียนเป็นขลาวตัดอย่างนี้แหละแล้วมันก็ออกเจ็ดจริงๆ นะครับเดี๋ยวจะมาเขียนเล่ารายละเอียดเรื่องของความฝันให้อีกทีหนึ่งละกันนะครับ
ไวต้าแคล แคลเซียมบำรุงกระดูกและข้อ ตัวจบของคนรุ่นใหญ่ สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่เพจไวต้าแคล แคลเซียมบำรุงกระดูก ไลน์ แอท ไวต้าแคล เก้า หรือโทรไปที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สอง สี่ ห้า สอง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆ จากอาจารย์ ฝากด้วยนะครับ